มาเริ่มกันเลยนะครับว่า เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาแล้วกันนะครับ มาเริ่มกันเลยว่าสุดท้ายแล้ววัย สี่สิบ เองครับผิวผิวมีปัญหาอะไรกันบ้าง ไม่ไม่รู้ว่าในในในทางทางผู้ผู้รับชมอยู่ครับ ใครวัยมากกว่า สี่สิบ บ้างครับอ่ะเม้นมาหน่อยครับวัย สี่สิบ แล้วเจอปัญหาผิวอะไรบ้างครับ เม้นได้เลยแบบผิวแห้ง ผิวดูไม่อ่อนกว่าวัย ผิวมีริ้วรอยแบบนี้ครับ เม้นมาให้หน่อย โอเคครับ เดี๋ยวจะดูนะว่าแต่ละคนมีปัญหาผิวอะไรกันบ้าง เม้นนะครับ ไม่มีปัญหาผิวกันเลยเหรอ
แสดงว่าอายุสิบห้า
โอ้ยแสดงว่าทุกคนอายุประมาณสิบแปดเนาะ ทางบ้านมีปัญหาผิวอะไรกันบ้างครับ เดี๋ยวเจจะได้แนะนำถูก โอเคทำถ้าไม่มีนั้น
มีริ้วรอยค่ะ
มีริ้วรอยค่ะ โอเคครับพี่กันตา อะไรก็แล้วแต่ช่วยกดไลค์แล้วก็กดแชร์กดแบบย้ำๆกดเป็นร้อยครั้งเลยก็ได้ครับทำให้วิดีโออันนี้เนี่ยส่งไปถึงคนที่ต้องการดูแลผิวพรรณได้นะครับ
ประมาณห้าวิ
โอเค มีผิวแห้ง มีริ้วรอยนะครับ
ริ้วรอยไม่ฉ่ำฟูค่ะ
ไม่ฉ่ำฟู โอเค ริ้วรอย
หย่อนคล้อยนะคะ
หย่อนคอย โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันก่อนว่า ตั้งแต่เราเกิดมาครับ เราจะสังเกตได้ว่าวัยเด็กเองอะครับ เราจะมีผิวค่อนข้างที่อิ่มแน่นมาก เนื่องจากว่าตั้งแต่เราเกิดออกจากท้องแม่จนถึงอายุประมาณอ่ายี่สิบ ปีนะครับ อ่าเป็นเป็นช่วงที่ เนื้อเยื่อคอลลาเจนภายใต้ชั้นผิวเนี่ยผลิตได้ดีมากๆประมาณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำให้ผิวในวัยเด็กของเราเนี่ยแลดูแน่นอิ่มฟูแล้วก็มีมีน้ำมีนวลรวมถึงมี moisture ภายใต้ชั้นผิวค่อนข้างที่ดีนะครับ แล้วก็เมื่อเราใช้ชีวิตไปสักพักจนถึงอายุ สามสิบ เนี่ยมันจะมีกระบวนการกระบวนการหนึ่งที่มันลดลงก็คือกระบวนการที่เรียกว่าการสร้างเนื้อเยื่อนะครับ เนื่องจากว่ากระบวนการสร้างเนื้อเยื่อเนี่ยตอนอายุ สามสิบ เนี่ยมันลดลงเกิดจาก อ่า อ่าสารตัวหนึ่งในร่างกายที่ผลิตน้อยลงก็คือ ตัว อี จี เอฟ นะครับ อี จี เอฟ เนี่ยย่อมาจาก Epidermal Growth Factor นะครับ ตัวนี้เนี่ยผลิตน้อยลง เมื่อมันผลิตน้อยลง ร่างกายก็สร้างเนื้อเยื่อคอลลาเจนได้น้อยลงเช่นกันนะครับ ในวัย สามสิบถึงสี่สิบ เองครับ ปัญหาเนี่ยไม่ค่อยได้เกิดไม่ไม่ได้มีปัญหาอะไรมาก แต่ว่าหลัง สี่สิบ เนี่ยสิ่งที่เจอได้ถ้าเราไม่ได้ดูแล ผิวพรรณแม้กระทั่งการทาครีมที่ดี การรับประทาน สารอาหารที่ดีเนี่ยสิ่งที่เจออันดับแรกก็คือมี fine line หรือริ้วรอยเล็กๆบนใบหน้านะครับ แล้วก็ ความชุ่มชื่นของผิวเนี่ยลดลงเนื่องจากว่าเมื่อเนื้อเยื่อเนี่ยไม่สามารถสร้างได้ ได้ในปริมาณที่เพียงพอครับเนื้อเยื่อชั้นบนหรือผิวชั้นบนของเราเนี่ยก็จะมีร่องมีรอยทำให้ น้ำเนี่ยออกจากผิวเราได้ได้มากขึ้นนะครับก็เลยทำให้ผิวเนี่ยแลดูไม่ ไม่แน่นไม่อุ่มอิ่มฟูแล้วก็ขาดความชุ่มชื่นนะครับ โอเคครับ วันนี้เนี่ยเราจะพูดถึง ผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งก็คือของเราที่เป็นผลิตภัณฑ์ flagship ก็คือขายดีมากๆเลยก็คือตัว Timeless Gluta Collagen นะครับเป็นคอลลาเจนย้อนวัยอยากให้ทุกคน เจคิดเจคิดว่าทางบ้านเองทุกๆคนเนี่ยเคยเคยทานกันแล้วครับเนื่องจากว่ามันทานง่ายมากๆในลักษณะของ Timeless Gluta Collagen เองอะครับมันมาในลักษณะเป็นรูปแบบซองนะครับพร้อมดื่มนะครับหนึ่งซองเนี่ยจะให้คอลลาเจน ห้าพัน มิลลิกรัมนะครับโดย ห้าพัน มิลลิกรัมเนี่ยเป็นคอลลาเจนเปปไทด์นะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ Timeless Gluta Collagen คอลลาเจนย้อนวัยเนี่ยให้มากกว่าสินค้าในท้องตลาดคืออะไรก็คือเทคโนโลยีที่ใส่เข้ามาที่ทำให้คอลลาเจนเนี่ยเห็นผลได้เร็วมากๆเทคโนโลยีนั้นเรียกว่า Double Nutri นะครับเดี๋ยวเราไปชมเทคโนโลยีนี้กันหน่อยนะครับ
เทคโนโลยี Double Nutri ใน Timeless Gluta Collagen เสมือนนำสารอาหารดำดิ่งลงสู่ท้องทะเลลึก สามพัน เมตร เกิดแรงอัดทำให้โมเลกุลของสารบีบตัวเล็กลง เล็กกว่าเม็ดเลือดแดง สาม เท่า ด้วยเทคโนโลยีนำส่งสาร ดูดซึมเร็วกว่าถึง สองจุดสามสาม เท่า หนึ่ง ซองเทียบเท่ากับ ยี่สิบแปด เจลแคปซูล หกสิบห้า แท็บเล็ต หนึ่งร้อยสิบ แคปซูล และ สองร้อยห้าสิบเก้า gummies Timeless Gluta Collagen คอลลาเจนย้อนวัยผลิตภัณฑ์ผสานเทคโนโลยีล้ำหน้าให้คุณได้ลองแล้ววันนี้ เทคโนโลยี Double Nutri ใน Timeless Gluta Collagen เสมือนนำสารอาหารดำดิ่งลงสู่ท้องทะเลลึก สามพัน เมตร เกิดแรงอัดทำให้โมเลกุลของสารบีบตัวเล็กลง เล็กกว่าเม็ดเลือดแดง สาม เท่า ด้วยเทคโนโลยีนำส่งสาร ดูดซึมเร็วกว่าถึง สองจุดสามสาม เท่า หนึ่ง ซองเทียบเท่ากับ ยี่สิบแปด เจลแคปซูล หกสิบห้า แท็บเล็ต หนึ่งร้อยสิบ แคปซูล และ สองร้อยห้าสิบเก้า gummies Timeless Gluta Collagen คอลลาเจนย้อนวัยผลิตภัณฑ์ผสานเทคโนโลยีล้ำหน้าให้คุณได้ลอง
โอเค
เข้าแล้วใช่ปะโอเคครับเดี๋ยวเมื่อกี้รับชมเทคโนโลยี Double Nutri ไปแล้วครับเทคโนโลยี Double Nutri เนี่ยอยู่ใน Timeless Gluta Collagen คอลลาเจนย้อนวัยของเรานะครับตัวนี้ หลายคนอาจจะได้ทานแล้วนะครับทีนี้เนี่ยสิ่งหนึ่งที่เทคโนโลยีนี้ทำได้เหนือกว่าสินค้าในท้องตลาดหลายๆตัวก็คือการอัดโมเลกุลให้มันเล็กมากๆเล็กมากกว่าเม็ดเลือดแดงกี่เท่าครับ คำถามก็คือเราจะแจกรางวัลนะเล็กกว่าเม็ดเลือดแดงกี่เท่าครับ
หนึ่งรางวัลนะ
โอเคหนึ่งรางวัลนะครับ อ่ะเดี๋ยวให้ option option ก็คือเล็กกว่าเม็ดเลือดแดงหนึ่งเท่าเล็กกว่าเม็ดเลือดแดงสองเท่าหรือเม็ดเล็กกว่าเม็ดเลือดแดงสามเท่าครับ ตอบแล้วโอเคครับมาแล้วถูกต้องนะครับ อ่าโดยปกติทั่วไปอะครับคอลลาเจนในท้องตลาดเองอะครับเป็นคอลลาเจนมีหลายชนิดเนาะ อ่าแต่ว่าในท้องตลาดเองอะครับใช้กันก็คือเป็นไดหรือไตรเปปไทด์เป็นโมเลกุลที่เล็กลงมาหน่อยแต่ว่าสุดท้ายแล้วไดหรือไดเปปไดหรือไตรเปปไทด์เองอะครับร่างกายก็จำเป็นที่จะต้องย่อยอยู่ดีเนื่องจากว่าร่างกายเนี่ย ไม่อนุญาตให้โครงสร้างที่มันใหญ่ขนาดนั้นอยู่ในหลอดเลือดเราได้ได้นานขนาดนั้นนะครับก็คือเขาอนุญาตให้ไดกับไตรเปปไทด์เนี่ยอยู่ในร่างกายเราเนี่ยเพียงในหลอดเลือดเราเพียงประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยต้องอยู่ในรูป รูปแบบที่เป็น amino acid หรือว่ารูปแบบที่มันเล็กมากๆเล็กกว่า เม็ดเลือดเม็ดเลือดของเรานะครับโดยเทคโนโลยี Double Nutri อะครับทำให้คอลลาเจนเปปไทด์ใน Timeless Gluta Collagen คอลลาเจนย้อนวัยของเราครับมีโมเลกุลเล็กกว่าเม็ดเลือดแดงสามเท่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเมื่อทานไปแล้วครับร่างกายแทบจะไม่ได้ย่อยเลยดูดซึมได้ทันทีเนื่องจากว่ามันเล็กมากๆที่สามารถซึมเข้าสู่ร่างกายได้ดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้เลยนะครับแล้วก็เขา เทคโนโลยีนี้เนี่ย มันใช้ในหลายเทคโนโลยีทางเภสัชเภสัชเภสัชกรรมนะครับหรือเทคโนโลยียาเนี่ยมันทำให้ ดูดซึมได้หมดเนี่ยภายในหนึ่งชั่วโมงนะครับแล้วก็นำไปใช้ได้ดีขึ้นนะครับ ก็คือทานเข้าไปเนี่ยหนึ่งซองเองครับเขาบอกว่าเทคโนโลยี Double Nutri เองอะครับเมื่อใส่เข้าไปในผลิตภัณฑ์หนึ่งซองจะเท่ากับเหมือนเรากินคอลลาเจนตามท้องตลาดประมาณหนึ่งร้อยสิบแคปซูลนะใช่ไหมครับอันนี้คือเป็นปริมาณที่ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแต่ว่าถ้าให้เจแนะนำก็คือ อ่า เราสมควรทานคอลลาเจนประมาณกี่มิลลิกรัมต่อวันใช่ไหมครับก็แนะนำที่ หนึ่งหมื่น มิลลิกรัมต่อวันนะครับก็คือสองซองนะครับ ใน Timeless Gluta Collagen คอลลาเจนย้อนวัยเองครับหนึ่งซองมีคอลลาเจนห้าร้อย ห้าพัน มิลลิกรัมนะครับโดยมีเทคโนโลยีที่เรียกว่า Double Nutri ที่ทำให้โมเลกุลของคอลลาเจนเนี่ยเล็กกว่าเม็ดเลือดแดงเนี่ยประมาณสามเท่าทำให้ดูดซึมภายในหนึ่งชั่วโมงแล้วนำไปใช้ได้เลยนะครับก็คือถ้าแนะนำคนที่อายุมากกว่าสี่สิบปีขึ้นไปเนี่ยแนะนำที่ขั้นต่ำอย่างน้อย หนึ่งหมื่น มิลลิกรัมหรือว่าสองซองนะครับเพราะว่าหนึ่งซองเนี่ยมี ห้าพัน มิลลิกรัมสองซองก็เท่ากับ หนึ่งหมื่น แต่ว่าใครที่มีปัญหาผิวมากๆผิว แห้งมากๆผิวดูกร้านแล้วก็มีริ้วรอยค่อนข้างที่จะเยอะแนะนำให้เพิ่มจำนวนไปประมาณ สามถึงสี่ ซองต่อวันได้นะครับโดยที่อยู่ที่ประมาณ สองหมื่น มิลลิกรัมการที่ทานที่ประมาณ สองหมื่น มิลลิกรัมอะครับทำให้การเห็นผลดูแลผิวหน้าเองผิวพรรณเองดูแลได้ดีขึ้นนะครับ โอเคทีนี้เนี่ยอีกปัจจัยหนึ่งที่คนสี่สิบเองไม่ค่อยไม่ค่อยจะรู้ก็คืออาหารการกินที่เรารับประทานนะครับเนื่องจากว่าอาหารการกินที่เรารับประทานเองครับมีผลต่อการ ย่อยสลายเนื้อเยื่อภายใต้เซลล์ผิวของเราก็คือเนื้อเยื่อเซลล์อ่ะมันสร้างได้ช้าแล้วใช่ไหมครับแล้วก็ถูกย่อยเนี่ยได้เร็วมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยสร้างได้ช้าย่อยได้เร็วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือปัญหาผิวปัญหา ปัญหาผิวหน้าผิวตัวเนี่ยก็มาแน่นอนใช่ไหมครับสิ่งที่ทำให้เกิดปัญหาก็คือเขาเรียกว่ากระบวนการ Advanced Glycation End Product นะครับก็คือเป็นกระบวนการที่น้ำตาลเองไปเกาะกับเส้นใยคอลลาเจนภายใต้ชั้นผิวของเราเมื่อน้ำตาลไปเกาะกับเส้นใยภายใต้ชั้นผิวของเราแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือร่างกายจะไปย่อยคอลลาเจนที่มีน้ำตาลไปเกาะเหล่านั้นนะครับเพื่อขับทิ้งสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือผิวก็จะเหี่ยวแห้งแล้วก็ไม่อ่อนกว่าวัยนะครับหรือว่าผิวเนี่ยแก่กว่าวัยนะครับทีนี้เนี่ยเดี๋ยวจะจะเล่าให้จะวาดวาดให้ดูแล้วกันว่าการที่ น้ำตาลเนี่ยไปเกาะในเส้นเส้นใยคอลลาเจนเนี่ยมันทำให้เกิดเกิดการย่อยสลายเนื้อเยื่อภายใต้ชั้นผิวยังไงบ้างเดี๋ยวน้องกวางเปิดโอเคสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือโดยทั่วไปโครงสร้างผิวของเราอะครับในชั้นที่เรียกว่า dermis dermis คือชั้นผิวแท้ครับ มาแล้ว dermis dermis เนี่ยคือชั้นผิวแท้ภายใต้ชั้นผิวแท้เนี่ยจะมีเนื้อเยื่อที่ว่าเรียกว่า connective tissue นะครับหรือเนื้อเยื่อเกี่ยวพัน ก็คือเนื้อเยื่อเกี่ยวพัน เนื้อเยื่อเกี่ยวพันจะประกอบไปด้วยเนื้อเยื่อคอลลาเจนอิลาสตินและกรด hyaluronic acid ต่างๆทีนี้เนี่ยเรามองลึกเข้าไปหน่อยภายใต้ชั้นเซลล์ผิวเนี่ยผิวเราเนี่ย มันไม่สามารถเต่งตึงได้ถ้าสมมุติว่าเนื้อเยื่อคอลลาเจนตรงเนี้ยที่มันดามเนื้อผิวอยู่เนี่ยมันถูกย่อยสลายใช่ไหมครับเนื้อเยื่อคอลลาเจนปกติมันจะพันกันเป็นสายแบบนี้ครับ พันกันไปเป็นสายพันกันไปเป็นสาย ทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเมื่อเราทานน้ำตาลที่ผ่านกระบวนการสังเคราะห์หรือ process sugar นะครับก็คือพวกน้ำตาลกรวดน้ำตาลทรายหรือว่าทานขนมของหวานหรือ น้ำน้ำเชื่อมไซรัปเหล่านี้เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ น้ำตาลเองอะครับเขาจะไปจับกับเส้นใยคอลลาเจน เห็นไหมน้ำตาลนะครับจะไปจับกับเส้นใยคอลลาเจน จับกับเส้นใยคอลลาเจน เมื่อจับกับเส้นใยคอลลาเจนนะครับร่างกายจะ เกิดกระบวนการกระบวนการหนึ่งที่เรียกว่าการย่อยสลายน้ำตาล โดยน้ำตาลเหล่านั้นที่เกาะอยู่กับเนื้อเยื่อของเราครับออกไปสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเนื้อเยื่อคอลลาเจนเหล่านี้ครับถูกย่อยสลายแล้วก็ไม่มีโครงสร้างหรือไม่มีจุดค้ำยันให้กับผิวเราสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือผิวเราก็จะ มีร่องมีรอยอะครับแบบนี้เนื้อเยื่อคอลลาเจน แบบนี้ ตรงบริเวณตรงนี้เองอะครับเขาไม่มีจุดค้ำยันนั่นก็คือเนื่องจากว่าน้ำตาลเองไปเกาะในเนื้อเยื่อแล้วก็ทำให้เนื้อเยื่อเองย่อยสลายสิ่งที่เราต้องทำก็คือเราจะทำยังไงให้ กระบวนการ ย่อยกระบวนการที่เนื้อเยื่อเนี่ยย่อยสลายเนี่ยช้าลงสิ่งที่ทำได้ก็คือเราต้องทานสารอาหารตัวหนึ่งที่เรียกว่าวิตามินซี แล้วก็กลูตาไทโอนครับทีนี้เนี่ยการที่ทำให้เนื้อเยื่อเองไม่ได้ย่อยสลายที่เกิดจากน้ำตาลนะครับ มันจะมีงานวิจัยบ่งบ่งชี้ว่าเราจำเป็นต้องหาทานสารอาหารสองตัวนะครับก็คือหนึ่งวิตามินซีสองกลูตาไทโอนนะครับสองตัวนี้เนี่ยเมื่อผสมกันแล้วครับทำให้กระบวนการย่อยเนื้อเยื่อเองอ่ะมันช้าลงทำให้ผิวเราเนี่ยไม่เป็นริ้วไม่เป็นรอยไม่มาไม่เกิดปัญหาผิวนะครับใน Timeless Gluta Collagen Collagen ย้อนวัยของเราอะครับมี อ่า มีกลูตาไทโอนผสมอยู่ด้วยเป็นกลูตาไทโอนที่ได้มาจากพืชนะครับคือจากเห็ดนะครับอีกอันนึงคือวิตามินซีนะครับวิตามินซีของเราได้มาจากกลุ่มเบอร์รี่นะครับเป็นน้ำมัลเบอรี่นะครับ สองตัวเมื่อคอลลาเจนเมื่อกลูตาไทโอนกับวิตามินซีทำงานรวมกันนะครับเนื้อเยื่อเองก็ถูกย่อยสลายน้อยลง คอลลาเจนย้อนคอลลาเจนเปปไทด์ที่มีเทคโนโลยี double nutri เนี่ยครับ เติมเข้าไปมันก็จะทำให้เนื้อเยื่อเองสร้างขึ้นได้ดีขึ้นนะครับสร้างขึ้นได้มากขึ้นได้ได้เพียงพอนะครับ โอเคครับทีนี้เนี่ยอีกอย่างหนึ่งก็คือในวัยสี่สิบเองครับสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อ session ที่แล้วที่เจเล่าให้ฟังว่าเราไม่สามารถดูแลแค่เนื้อเยื่อได้อย่างเดียวสิ่งที่เราต้องดูแลก็คือดูแลกระดูกใช่ไหมครับเนื่องจากว่ากระดูกเราเนี่ยมันเสื่อมสลายไปตามกาลเวลาได้นะครับก็แนะนำให้ทานกลุ่มแคลเซียมแคลเซียมแคลเซียมแมกนีเซียมนะครับของเราก็คือมีในแคลเซียมแมกนะครับเนื่องจากว่าแคลเซียมแมกนีเซียมเนี่ยเป็นโครงสร้างหลักของผิวนะครับเมื่อเราทานคอลลาเจนเข้าไปแล้วเนี่ยคอลลาเจนจะไปรองเนื้อเนื้อผิวเนื้อกระดูกของเราแล้วก็เอาพวกแร่ธาตุเหล่านั้นมาแปะอยู่ในกระดูกของเราให้กระดูกของเราเนี่ยไม่ทรุดตัวนะครับแล้วก็กระดูกของเราเนี่ยดูมีความสมบูรณ์มากขึ้นริ้วรอยแห่งวัยก็จะน้อยลงนะครับเมื่อกระดูกเราสมบูรณ์มากขึ้นนะครับ ส่วนในแคลเซียมแม็กเองอะครับมี zinc นะครับ zinc เนี่ยมันมันสามารถช่วยในการลดการย่อยสลายเนื้อกระดูกของเราได้ด้วยนะครับ โอเคครับเดี๋ยว อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าสมมุติว่าใครมองว่าไม่สามารถที่จะอ่า ไม่สามารถที่จะ ลดปริมาณการทานน้ำตาลได้สิ่งหนึ่งที่เราสามารถช่วยได้ก็คือการทานไฟเบอร์นะครับคนที่ทานไฟเบอร์เองครับส่วนใหญ่ในคนไทยเองทานไฟเบอร์ไม่เพียงพอนะครับคนไทยต้องการไฟเบอร์ประมาณยี่สิบห้ากรัมนะครับก็แนะนำให้ทานไบโอมไฟเบอร์เพิ่มขึ้นนะครับเนื่องจากว่าไบโอมไฟเบอร์เนี่ยมีไฟเบอร์สองชนิดชนิดแรกคือชนิดที่ละลายน้ำไฟเบอร์ละลายน้ำเขาจะไปเป็นอาหารให้กับจุลินทรีย์ในร่างกายของเรานะครับทำให้จุลินทรีย์ในร่างกายเนี่ยมีปริมาณสมดุลมากขึ้นทำให้ระบบภูมิคุ้มกันในลำไส้เนี่ยดีขึ้นพอระบบภูมิคุ้มกันในลำไส้ดีขึ้นสิ่งที่ สิ่งที่ตามมาก็คือสิวบริเวณคางแบบนี้ก็จะดีขึ้นผิวผิวพรรณก็จะดีขึ้นเนื่องจากว่า ระบบภูมิคุ้มกันอยู่ในลำไส้ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือไฟเบอร์ที่ ไม่ละลายน้ำไฟเบอร์ที่ไม่ละลายน้ำนะครับเขาจะทำหน้าที่ในการไปขูดลอกสิ่งสกปรกในลำไส้ออกมาแต่สิ่งหนึ่งที่เขาทำได้นะครับหลังจากนอกจากไป ขูด ขูดแล้วก็ลอกสิ่งสกปรกภายภายในผนังลำไส้ออกมาเนี่ยก็คือการยับยั้งการดูดซึมน้ำตาลและก็ไขมันนะครับเมื่อเราสามารถดูดซึมน้ำตาลและไขมันได้น้ำตาลก็จะเข้าในร่างกายเราได้น้อยลงนะครับสำหรับใครที่ ลำไส้ไม่ค่อยดีก็เติมด้วยโปรไบโอติกหน่อยนะครับโปรไบโอติกของเราเป็นโปรไบโอติกโปรไบโอติกที่มีเชื้อจุลินทรีย์มีชีวิตถึงสี่สายพันธุ์นะครับหนึ่งซองเนี่ยมีมีเชื้อจุลินทรีย์ประมาณ สามหมื่นหนึ่ง สามหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย ล้านตัวนะครับหรือว่าเปรียบเทียบได้กับว่าเราอ่ะทาน โยเกิร์ตประมาณกี่ถ้วยสี่สิบสองถ้วยนะครับ โอเคครับสำหรับคนที่ ต้องการ ยับยั้งการย่อยสลายของเนื้อเยื่อ หนักๆเลยก็จะมีอีกตัวหนึ่งที่สามารถช่วยดูแลได้ก็คือสารสกัดที่เรียกว่า บีทรูทนะครับในบีทรูทเนี่ยมีบีเทนนะครับตัวบีเทนในบีทรูทเนี่ยมีสีเป็นสีแดงออกม่วงๆตัวนั้นไปช่วยในการ ชะลอการย่อยสลายของเนื้อเยื่อคอลลาเจนภายใต้ชั้นผิวได้นะครับอันนี้ก็มีงานวิจัยที่ ชัดเจนบอกที่บอกให้ชัดเจนนะครับสำหรับใครที่ต้องการกระตุ้นให้ร่างกายเองเนี่ย นอกจาก สร้างเนื้อเยื่อได้ดีแล้วยับยั้งการสลายเนื้อเยื่อได้ดีแล้วนะครับสิ่งหนึ่งที่สามารถทำได้ก็คือในวัยตั้งแต่สามสิบปีขึ้นไปก็คือเราจะทำยังไงให้ growth factor เราทำงานตามปกติเนื่องจากว่าถ้า growth factor ทำงานตามปกติได้มากขึ้นนะครับร่างกายก็จะสมบูรณ์ขึ้นเราก็จะไม่ค่อยมีมีโรคมีภัยได้นะครับแล้วก็แนะนำให้ทาน L-arginine นะครับ L-arginine มีคุณสมบัติในการไปกระตุ้นการสร้าง growth factor ในร่างกายของเรานะครับให้ growth factor ทำงานได้เสมือนตามปกติมากขึ้นนะครับ โอเคเดี๋ยว มีคำถามเหลือเหลือรางวัลอีกกี่อันเอ่ย
แปด
แปดเนาะ เหลือรางวัลแปดอัน โอเคเริ่มสองรางวัลแปดอันแปดเริ่มสองอ่ะอีกสองรางวัลก่อนนะครับเราจะให้ทุกคนทายนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับกดไลค์เยอะๆเลยกดไลค์เยอะๆจะได้ จะได้แบบส่งต่อความรู้ให้กับคนทั่วไปได้นะครับ โอเคโอเค พี่คนนี้มีความรู้มากๆให้ไปเลยก่อนเลยหนึ่งรางวัลก็คือทัน
ธัญรัตน์
ชาธัญรัตน์ที่เขาบอกว่าการทานไฟเบอร์มันช่วยลดการดูดซึมน้ำตาลเข้าสู่เซลล์เซลล์ในร่างกายนะครับอันนี้คือจริงนะครับมันสามารถช่วยดูแลร่างกายได้เมื่อน้ำตาลที่เกิดจากการกระบวนการสังเคราะห์เข้าสู่ร่างกายได้น้อยลงปัญหา สุขภาพก็จะน้อยลงเช่นกันนะครับอ่ะคำถามแรก Timeless Gluta Collagen คอลลาเจนย้อนวัย มีคอลลาเจน กี่มิลลิกรัมต่อซองครับ คำถามคำถามอีกครั้งนะครับ Timeless Gluta Collagen คอลลาเจนย้อนวัยหนึ่งซองมีคอลลาเจนกี่มิลลิกรัมครับ อ่ะ ให้สองรางวัลเลย กี่รางวัลครับ มีใครตอบไหม มาแล้วครับหนึ่งครับโอเคมาแล้วหนึ่งเนาะถูกต้องนะครับพี่ พิชยุทธนะครับ พี่พิชยุทธเพิ่งเข้ามาดูป่ะครับหรือว่ามาดูก่อนไลฟ์ก่อนหน้านี้อยู่แล้วครับ โอเคอีกคนนะครับพี่ชัชชัชซาลัน ชัชละชัชลันนะครับโอเคตอนนี้เหลือกี่รางวัลเอ่ยเหลือห้ารางวัลนะครับโอเคถ้าสมมุติว่า อีกสองคำอีกอีกคำถามหนึ่งให้อีกสองรางวัลนะครับถ้าสมมุติว่า คนวัยสี่สิบแนะนำให้ทาน คอลลาเจนกี่มิลลิกรัมครับ หนึ่งซองมี ห้าพัน มิลลิกรัมนะครับแนะนำให้ทานคอลลาเจนกี่ กี่มิลลิกรัมต่อวันในการดูแลผิวดูแลความชุ่มชื่นครับ มีไหม โอเคยัง
ตอนนี้อยู่ที่ห้าพันมิลลิกรัมต่อ
ยังครับโอเค แนะนำให้ทานกี่มิลลิกรัมพี่เจเล่าให้ฟังก็คือ คนที่วัยสี่สิบขึ้นไปมาแล้วครับถูกแล้วพี่ เอียดครับ ใช่ไหมครับ โอเคแล้วก็พี่ทีสุดานะครับ สองคนนะครับถูกต้องนะครับพี่ทีสุดาพี่ทีสุดาตอบสองซองก็ถูกต้องเนื่องจากว่ามันมีงานวิจัยว่าการที่ต้องการดูแลผิวพรรณนะครับจำเป็นที่ต้องทานคอลลาเจนต่อวันอย่างน้อย หนึ่งหมื่น มิลลิกรัมต่อวันก็คือเท่ากับสองซองนะครับ โอเคครับเหลืออีกสามรางวัลนะครับสามรางวัล ถ้าสมมุติว่าเราต้องการ ลดการเสื่อมสลายของเนื้อเยื่อคอลลาเจนภายใต้ชั้นผิว ทุกคนจะทานผลิตภัณฑ์ตัวใดของ Synergy ครับ สามรางวัลเลยครับ ลดการย่อยสลาย เนื้อเยื่อภายใต้ชั้นผิวนะครับ แนะนำให้ทานผลิตภัณฑ์ตัวไหนที่มีสารสำคัญในการ ลดการสลายตัวของเนื้อเยื่อคอลลาเจนนะครับ เดี๋ยวจะถือให้เลย
โอ้ไม่เหรอ
ถือให้อ่ะให้เลือก ให้เลือกอ่ะ ให้เลือกครับสามตัวนี้อ่ะ ตัวไหน โปรจีนายโปรไบโอติกแล้วก็ซินบีดครับ ตัวไหน ตัวไหนเอ่ยอ่ะ ลืมวันนี้เรามีนี้ด้วย
มีแต่คนตอบคอลลาเจน ไม่ใช่คอลลาเจนมิซิก้ามีคนตอบมิซิก้า
อ่ะมิซิก้าได้ครับหนึ่งรางวัลครับ
โอ้แต่
คนเดิมอ๋อไม่ได้นะครับ
โออาร์จีไนค่ะโอ้คนเดิม
ไหน
บีทรูท
พี่คนเดิมไหม
มีไหม
นี่ไงมาแล้วพี่มะยุรีใช่ไหมครับโอเค
กันตามตาได้
พี่กันตาได้ยัง
ได้ไปแล้ว
โอเคครับ พี่นุจรี อ่ะพี่นุจรีเจก็ให้นะครับไบโอมไฟเบอร์ก็ให้เนื่องจากว่าการยับยั้งการดูดซึมน้ำตาลเข้าสู่ร่างกายของเราก็สามารถช่วยยับยั้งการทำลายผิวทำลายเนื้อเยื่อภายใต้ผิวได้นะครับ อีกคนนึงก็คือ พี่ต่อยปะ โอเคครบเนาะรางวัลครบนะครับ วันนี้ก็ วันนี้ก็มี section เล็กๆนะครับแล้วก็หนึ่งเดือนเราจะเจอกันสองครั้งนะครับสำหรับ section ครั้งครั้งหน้าเองเป็นผลิตภัณฑ์ตัวไหนนะครับหรือว่า ทุกคนอยากจะให้เจพูดเรื่องอะไรก็สามารถเสนอมาได้นะครับแล้วก็ ยังไงก็แล้วแต่นะครับเดี๋ยวเจ ขอเน้นย้ำอีกรอบนะครับว่า คนวัยสี่สิบแนะนำให้ทานคอลลาเจนประมาณ หนึ่งหมื่น มิลลิกรัมนะครับก็คือ Timeless Gluta Collagen คอลลาเจนย้อนวัยเนี่ยสองซองนะครับ นี่สองซองเนื่องจากว่าหนึ่งซองมีคอลลาเจน ห้าพัน มิลลิกรัมที่มีเทคโนโลยีที่เรียกว่า Double Nutri เทคโนโลยี Double Nutri เนี่ยทำให้ ทำให้โมเลกุลของคอลลาเจนเนี่ยเล็กกว่าเม็ดเลือดแดงเลือดแดงสามเท่านะครับแล้วก็เมื่อทานหนึ่งซองเองเปรียบเสมือนการทานคอลลาเจนรูปแบบเจลแคปซูลถึงหนึ่งร้อยสิบเจลแคปซูลนะครับคนที่สี่สิบปีขึ้นไปแนะนำให้ทานอย่างน้อยสองซองสำหรับใครที่ต้องการวิตามินซีเพิ่มมากขึ้น แล้วก็ต้องการลดการสลายเนื้อเยื่อเพิ่มขึ้นอ่ะทานมิซิก้าก็ได้หรือว่าจะทานซินเนบีดก็ได้นะครับเสริมเข้าไปนะครับแล้วก็ สำหรับคนที่ต้องการสร้าง growth factor นะครับ ก็แนะนำให้ทาน L-arginine ในโปร Arginine นะครับ สามารถกระตุ้นการสร้าง growth factor ของเราได้ด้วยนะครับ อย่างไรก็ตามวันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามาฟัง live session เล็กๆนะครับ เจอกันครั้งหน้าครับกับ Synergy Marketing Team นะครับ บ๊ายบาย